Salmon Podcast มันสดอร่อย
สวัสดีครับ และขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Salmonsay Podcast กับผม ไม้จิรัชชนะชัย Strategic Marketing Manager ของสำนักพิมพ์ Salmon ครับ
สวัสดีครับผมกายปฏิการภาคกายครับบรรณาธิการบริหารสำนักพิมพ์แซลมอนครับ
ครับ ต้องเริ่มจากคำถาม basic แรกๆเลย Salmonsay คืออะไรครับ
ครับ Salmonsay ในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงว่า Salmon Book Say ครับหลายคนอาจจะงงว่าเอ้า Salmon Book Say คืออะไรอะไรเงี้ย
ครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราสองคนเป็น กลุ่มคนทำสำนักพิมพ์แซลมอนอะไรอย่างเงี้ยครับปกติเราก็จะพบผู้อ่านผ่านรูปแบบของตัวหนังสือ มีวิดีโอในเพจ Facebook บ้างปะปายอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็คิดว่าไหนๆเพื่อนบ้านของเราซึ่งก็คือ
ครับ
Salmon Podcast เนี่ยเขามีช่องทางกระจายเสียงเราก็เลยอยากเอาเนื้อหาที่เราทำ นักเขียนที่เราคลุกคลีไปจนถึง insight บางอย่างที่ทางกองบรรณาธิการเคยมีอยู่ในมืออะไรเงี้ยครับเกี่ยวกับหนังสือแต่ละเล่มอะไรเงี้ยครับมาถ่ายทอดเผยแพร่หรือแบบว่าอยากชวนคนที่ยังไม่รู้จักพวกเรามาทำความรู้จัก Salmon Book หน่อยอะไรเงี้ยครับอยากให้ ได้มาเป็น มิตรรักนักอ่านกันในอนาคต
ครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว คนที่ไม่รู้จัก Salmon Book เนี่ยอาจจะงงๆว่าพวกเราคือใคร พี่กายพอจะสามารถ wrap up สั้นๆได้ไหมครับว่า Salmon Book เนี่ยคือสำนักพิมพ์ประเภทไหน
ก็ Salmon Book เป็นสำนักพิมพ์ที่มุ่งเน้นนำเสนอเนื้อหา ย่อยง่ายอ่านสนุกครับเหมือนกับปลาแซลมอนที่ไม่ว่า
ครับ
ทำเป็นอาหารอะไรก็อร่อย
อาจจะมีเป็นแบบ burn บ้าง
ใช่
มีแบบกินดิบๆก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ จะทอดก็ได้
หรือจี๊ดจ๊าดหน่อยก็เอาไปยำ
ใช่
นี่รายการอาหารใช่ไหมพี่
<laughs> คือเราก็อยากทำหนังสือของเราให้มันมีรสชาติแบบนั้นคือไม่ได้เป็นแบบว่าปลาแซลมอนรสชาติเดียวอะไรเงี้ยครับเหมือนแบบเราเป็นกลุ่มคนทำหนังสือที่เหมือนแบบว่าร่วมมือกับนักเขียนปรุงหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาซึ่งก็จะหนักไปทาง
ครับ ครับ
non-fiction ครับหลังๆก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์บ้างความรู้เชิงวิทยาศาสตร์เศรษฐศาสตร์สังคมการเมืองหรือว่าถ้าป๊อปๆหน่อยเรากินง่ายๆหน่อยเราก็มีหนังสือบันทึกการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยครับหรือวรรณกรรมที่ของเราก็จะแบบว่า
ครับ อืม ครับ หลากหลาย
ใช่พยายามแบบไม่ซีเรียสจนเกินไปนักอย่างนี้ครับ
ครับ ก็เรียกได้ว่าเราเป็นปลาที่มีวิธีการว่ายของตัวเอง
ว่ายทวนน้ำ
ตามคอนเซปต์ของเรานะครับ
แล้วก็โดนหมีกิน
<laughs>
<laughs>
หมีคือผู้อ่านนะครับรอให้ผู้อ่านมากินพวกเราอยู่นะครับผม
ใช่ครับ
โอเค แล้วก็ ถ้าพูดถึง Salmon Book ไปแล้วเนี่ย หลายๆคนที่ติดตามอยู่แล้วอาจจะรู้ว่ามันมี Podcast ที่เกี่ยวข้องกับเราก็คือ In Ear Pocket Book
ใช่ครับ
เอาหนังสือของเรามาเล่า
ใช่ครับ
และหลายคนอาจจะมีคำถามว่าพอมีจากนั้นแล้วเนี่ย Salmonsay จะแตกต่าง จากรายการนั้นอย่างไร
จริงๆก็ถือว่าแตกต่างเลยครับเพราะว่าต่อให้ Salmon In Ear Pocket Book นะครับจะหยิบเอาหนังสือของ Salmon Book มานำเสนออะไรเงี้ยเขาก็ถือว่าเป็นทีมงาน Salmon Podcast เลยที่หยิบเอาหนังสือของเราไปทำเท่านั้นคือหนังสือเป็นของ Salmon Book แต่ว่าทีม Salmon Book ไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องใดๆเราก็เชื่อใจไว้ใจทีมงานเขาเต็มที่อะไรเงี้ยครับซึ่งกระบวนการนำเสนอของ In Ear Pocket Book ซึ่งผมเข้าใจว่าคนน่าจะฟังกันไปหมดแล้วอะไรเงี้ยก็คือเขาจะทำเป็นเหมือนแบบ sample หยิบเอาเนื้อหาในหนังสือมาเล่าใหม่มาทำให้คุณผู้อ่านแบบว่าติดตามเดือนละเล่มอะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็แบบว่าดีใจมากที่หนังสือเราได้ออกไปในรูปแบบอื่นๆครับแต่ว่าไอ้
ครับ
Salmonsay เนี่ยผมว่ามันจะเหมือนแบบว่า behind the scene มากกว่ามันคือแบบเรื่องราวก่อนที่จะได้มาซึ่งหนังสือหนึ่งเล่มไปจนถึงแบบว่า
อืม ครับ
เรื่องราวที่แตกออกมาจากหนังสืออะไรเงี้ยนักเขียนอาจจะมีประเด็นอะไรบางอย่างที่แบบเพิ่ง ผุดขึ้นมาได้หรือแบบว่า
อาครับ
feedback บางอย่างจากคนอ่านที่ทำให้เราอยากชวนทีมงานหรือว่านักเขียนของเรามาพูดคุยกันอะไรเงี้ยครับ
มาคุยกันต่ออะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับงั้นแปลว่าสิ่งที่ผู้ฟังจะได้จากเราเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลัง
ใช่ครับ ใช่
เรื่องราวที่ต่อยอดแตกมาจากหนังสือ
ใช่ครับ
ครับรวมถึงเรื่องราวที่อาจจะ ไม่ได้ถูกบรรจุใส่ในหนังสือและเราอยากจะเอามาเล่าต่อ
ใช่ ใช่ซึ่งแต่ว่าทั้งหมดเนี้ยมันก็จะเกี่ยวพันกับหนังสือของ Salmon Book แหละครับไปจนถึงเกี่ยวพันกับสำนักพิมพ์ของเราอะไรเงี้ยซึ่งหวังว่ารายการนี้มันจะทำให้คุณผู้อ่านหรือคุณผู้ฟังที่เพิ่งรู้จักเราหรือแบบรู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยอ่านหนังสือของพวกเราสนุกขึ้น
ครับ ครับ ครับและคนที่ไม่รู้จักกันก็อาจจะมาอยากรู้จักกันมากขึ้น
ใช่ครับเข้าไปที่ salmonbooks.net
เราจะได้เห็นว่าเราทำอะไรกันมาบ้างแล้ว
ใช่ครับผม
ครับผมก็สำหรับใครก็ตามนะครับผมที่อยากจะติดตามฟังพวกเรานะครับผมก็สามารถติดตามฟังได้ในช่องทาง Salmon Podcast นะครับสามารถเข้าไปดูใน Facebook Salmon Podcast เลยก็ได้แล้วก็กดหา Channel ที่คุณถนัดที่คุณ
ฟังเป็นประจำ
ฟังเป็นประจำที่สุดครับผมเราน่าจะลอนช์กันทุกวันอังคาร
ใช่ครับผม
ครับและก็จะพยายามมาเจอกับทุกคนในวันอาทิตย์ครับเอ้ย
ในวันอังคารวันอังคาร
ในวันอังคารทุกอาทิตย์ครับผม
ใช่ครับ
<laughs> ครับผมก็สำหรับ EP 0ของเราก็คงเป็นประมาณนี้ครับและเจอกันใน EP ต่อไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ